สวัสดีครับ ผมมนตร์ชัยคมในฝัก ครับคลิปนี้ เราจะมา ดูแล้วก็จะมาพูดถึง เสน่ห์ ของไม้นะครับ เสน่ห์ของลายไม้ สีไม้ ครับให้ เสริมความรู้ กับ FC หรือ พี่น้องช่างด้วยกัน นะครับ แต่ก่อนอื่น ขออนุญาตมารีวิว งานพร้อมส่ง ให้กับลูกค้าก่อนนะครับ เล่มนี้เป็นมีดเลื่อยมหาชน 1S นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ที่เล็กที่สุด นะครับ ขนาด 5.5 นิ้ว ด้ามฝักเป็นไม้สาทรนะครับ ฝังเหรียญครุฑที่ท้ายด้ามนะครับ ปลอกคอก็เป็นปลอกคอ หล่อทองเหลืองของ ค่ายมหาชนอีกเช่นกัน นะครับ ส่วนใบนั้น นะครับ ใบเป็นเหล็ก 420J นะครับ ซึ่งมีความคมมากนะครับ แล้วก็เหล็กชนิดนี้ อาจจะไม่เป็นสนิมอย่างที่ เคยพูดไปหลายๆครั้งนะครับ เป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะครับ ขัด ใบขาวปัดเงา รับคม นะครับ พร้อม ส่งงาน 5.5 นิ้วนะครับ 420J อีกเล่มหนึ่งซึ่งเป็นงานแพ็คคู่นะครับ ลูกค้า สั่งทั้งสองเล่มนะครับ ทั้ง เล่มเล็กและเล่มใหญ่ เล่มนี้เป็นมหาชนหนึ่ง นะครับ เป็นไซส์ขนาดกลาง นะครับ ใบ 6.5 นิ้ว นะครับ ก็ ใหญ่กว่ายาวกว่า ไซส์ S ไป 1 นิ้วนะครับ ฝักเป็นไม้ปุ่ม มะค่านะครับ ส่วน ด้ามนะครับ เป็นส่วนฐานของปุ่ม นะครับ ปลอกคอก็เป็นปลอกคอหล่อทองเหลืองของ ค่ายมหาชน นะครับ ไม่แกะลาย checker นะครับ เคลือบ teak oil นะครับ เคลือบน้ำมัน teak oil นะครับ ใบก็จะ ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ เป็นเหล็ก 420J เหมือนกันนะครับ มี FC บางท่านถามมานะครับว่า เมื่อเอาไปใช้แล้ว สามารถที่จะรับคมได้ไหม นะครับเพราะว่าซื้อตามท้องตลาดไปบางทีไปรับยังไงก็ไม่คม นะครับก็เลยตอบ ไปแล้วนะครับว่าไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะครับเพราะว่า เป็นเหล็กเกรด A นะครับไม่เป็นสนิม คมต้านสนิม เหล็กต้านสนิมนะครับคมมีความแกร่ง ทนนะครับ รับแล้วก็นานนะครับกว่าจะหมดคม นะครับก็มี2เล่มนะครับพร้อมที่จะ ส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับแพ็คคู่เลย นะครับ2เล่ม นะครับ พร้อมกับขึ้นชุดใหม่นะครับเป็นมีด เหน็บนะครับลูกค้าท่านนี้ก็สั่งไว้2เล่มนะครับเป็นมีดเหน็บขนาด8นิ้ว ของมหาชนนะครับ เหล็ก 420J เหมือนกันนะครับ1เล่มแล้วก็ มีดแล่ขนาด 6.5 นิ้วอีก1เล่มเป็นไม้จันทร์อีกเช่นกัน นะครับ เป็นไม้จันทร์ที่มีสีขาวนะครับแล้วมีลายในตัวนะครับแล้วก็มีสีดำแซมบ้าง นะครับส่วนฝักก็จะสีดำเยอะหน่อย นะครับ ส่วนมีดแล่ 6.5 นิ้วนั้นกำลังเดินทางมานะครับเพราะว่าจงช่างที่ทำอยู่ หมดนะครับใบหมด นะครับกำลังสั่งที่เตา ผลิตให้อยู่นะครับ พร้อมกับขวานอีก2เล่มนะครับซึ่งเป็นไซส์ ที่ใหญ่ที่สุด นะครับคือคมกว้าง6นิ้ว นะครับอันนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับเป็นไม้มะเกลือ ทำแบบมีร่องนิ้ว นะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับก็6นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นไม้สาทร นะครับเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อสักครู่นะครับเพิ่งที่จะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร นะครับทำเสร็จเมื่อก่อนที่จะทำคลิป นะครับ6นิ้วไม่มีร่องนิ้วจับนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับก็ เป็นงานชุดต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง เสน่ห์ของลายไม้กันนะครับ ไม้ นะครับชนิดต่างๆนะครับก็มีลวดลายที่แตกต่างกันไป นะครับไม่ว่าจะเป็นลายไม้สีของไม้ นะครับก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละไม้แต่ละชนิด นะครับ วันนี้จะมาคุย มาพูด กัน2ชนิดนะครับเกี่ยวกับไม้2ชนิดชนิดแรกก็คือไม้สาทร นะครับที่ช่างได้เอามาทำเรื่องนี้นะครับ ไม้สาทรเป็นไม้ เนื้อแข็งนะครับไม่ถึงกับแข็งมาก นะครับแข็งก็ไม่แข็งจนเกินไป นะครับ การที่เราจะนำมาทำเป็น ด้ามฝัก นะครับก็ทำค่อนข้างจะ ง่ายนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการขัดการอะไร ครับ แต่เป็นไม้ที่มีความเหนียว นะครับเป็นไม้ที่มีความเหนียวมาก นะครับไม้สาทร ซึ่งทางภาษาถิ่น ของสุโขทัยเรียกไม้กระเซาะหรือว่ากระเฉาะ นะครับกระเฉาะหรือว่ากระเฉาะ ครับแถวแถวจังหวัดพิษณุโลกเรียกไม้กระทอน นะครับไม้กระทอน ต่างพื้นที่ก็จะเรียกต่างกันไปนะครับแต่ พื้นๆเลยก็ใบของ ไม้สาทรนะครับจะเป็นยอดอ่อนนะครับนำมารับประทานได้ นะครับมาปรุงอาหารรับประทานได้ นะครับบางพื้นที่จะนำใบ มาหมักเกลือ นะครับทิ้งไว้ 2-3 คืน นะครับแล้วนำไปต้ม นะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับปรุงอาหารได้นะครับน้ำต้มใบกระ สาทรตรงนี้นะครับ เรียกว่าน้ำกระทอน นะครับแถวจังหวัดพิษณุโลก เป็นไม้ที่มีเสี้ยนตรงนะครับมีเสี้ยนตรงเวลาเรา ถากหรือว่าฟันลงไปนะครับจะไม่เปราะนะครับมันก็จะฉีกเป็นแนวยาวไป นะครับแล้วก็ จะมีสีสันและลวดลายที่ค่อนข้างจะ สวยนะครับอยู่ที่ อายุของต้นไม้ด้วยนะครับอยู่ที่อายุของต้นไม้ด้วยนะครับถ้ามีอายุมากสีก็จะเข้ม นะครับอย่างตัวด้ามนะครับจะมองผิวเผินก็จะเป็นสีดำเลยนะครับ ตัวฝักนี้ก็ยังจะเปลี่ยนสีไปอีกนะครับจะต้องเปลี่ยนสีไปอีก ตรงสีตรงนี้ก็จะต้องคล้ำไปอีกนะครับ ตรงที่มีสีดำอยู่แล้วก็จะยิ่งดำยิ่งขึ้น นะครับส่วนตรงนี้ก็จะคล้ำไปอีก นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เคลือบยูริเทน นะครับถ้าเคลือบยูริเทนก็ อาจจะอยู่ลักษณะสีลักษณะนี้ไปนานหน่อย นะครับแต่ถ้าเคลือบน้ำมัน เป็นน้ำมันทิกออยล์หรือน้ำมันอื่นๆนะครับก็ จะมีโอกาสที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับสีก็จะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ การเคลือบน้ำมันทิกออยล์ก็จะประมาณนี้นะครับจะมีความนุ่มนะครับสัมผัสนุ่มสัมผัสถึงผิวไม้ นะครับ สัมผัสถึงเนื้อไม้ นะครับ ไม่เหมือนเคลือบยูริเทน นะครับเคลือบยูริเทนก็จะให้ความเงา นะครับให้ความเงา แล้วก็จะมีฟิล์มเคลือบนะครับมีฟิล์มเคลือบที่ผิวนะครับก็คือเนื้อของ ยูริเทนนะครับก็จะเคลือบผิวไม้ไว้ นะครับก็มีความเงา ไม้อีกชนิดหนึ่งที่ช่างจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือไม้มะเกลือ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นท่อน สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมไว้นะครับกว้าง4นิ้ว ยาว5นิ้วครึ่งกว้างยาว5 4คูณ5ครึ่งนะครับ 5.5 นะครับก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับมะเกลือท่อนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ครับจะไม่ค่อยแตก มีรอยแตกรอยลานรอยร้าวบ้างเล็กน้อย นะครับแค่ผิวๆนะครับ คุณสมบัติของไม้มะเกลือนะครับคุณสมบัติของไม้มะเกลือก็จะ มีความแข็ง นะครับแข็งมาก นะครับมีความแข็งมาก มีความเหนียว นะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่น้ำหนักมาก ถ้าเทียบกับไม้ชนิดอื่นนะครับถ้าปริมาตรที่เท่ากันนะครับกว้างยาวเท่ากัน นะครับไม้มะเกลือจะมีน้ำหนักมาก นะครับหนักยิ่งกว่าสาทรอีก นะครับสาทรว่าหนักแล้วนะครับมะเกลือยังหนักกว่านะครับน้ำหนักของไม้ นะครับ มะเกลือแต่ละต้นจะแตกต่างกันไปนะครับแต่บางต้นจะไม่มีแก่น นะครับถึงจะอายุมากต้นใหญ่ ขนาดไหน นะครับ 2-3 คนโอบนะครับช่างเคยไปตัดมาแล้ว นะครับไม่มีแก่นนะครับไม่มีแก่น บางต้นต้นไม่พอใหญ่มากแต่มีแก่น นะครับอย่างต้นนี้ก็แก่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แก่นเท่านี้ก็ลักษณะนี้ก็พอใช้ได้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ3นิ้วครึ่ง ถึง5นิ้วนะครับ ก็ อายุยังไม่พอมากนักนะครับต้นนี้แต่ มีแก่น นะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ไม้มะเกลือนะครับที่จะมีแก่น ต้องเป็นต้น ตัวผู้หมายถึงต้นที่ไม่มีลูกนะครับไม่มีลูก ลูกมะเกลือก็จะเป็นลูกเล็กๆนะครับเป็นลูกเล็กๆเท่า กระลูกกระสุนหนังสติ๊กนะครับประมาณนั้น นะครับสี ดิบก็ค่อนข้างจะออกเขียวๆนวลๆนะครับ คนโบราณนิยมเอาไป ย้อมแหย้อมยอ นะครับเอาไป หรือเขาเรียกว่ารูดสายเบ็ดนะครับเบ็ดจะเป็นเบ็ดได้ที่เป็นเชือกนะครับก็จะไปรูดให้เชือกสีขาวๆมันเป็นสีดำ นะครับก็คือจะไป เปลี่ยนสีไปเคลือบตรงนั้นให้เป็นสีดำ นะครับส่วนแหส่วนยอพวกนี้ก็ คล้ายๆมันเหมือนกับจะไปช่วย รัด ช่วยกระชับตรง เงื่อนนะครับ ตรงรอยต่อรอยไขว้ นะครับของ แห นะครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้ง่าย นะครับ คือไม้มะเกลือ นะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่อย่างว่านะครับ ค่อนข้างจะหายาก นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแก่นทุกต้น นะครับ มันไม่ได้มีแก่นทุกต้น คล้ายๆกับ ไม้มะขามนะครับมะขาม แต่มะขามนี่ถ้ามีอายุจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีแก่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแก่น ถ้าเป็นมะขามที่มีลำต้นตันก็จะมีแก่น แต่ถ้าลำต้นกวงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นมะขามโป่งฟ้า นะครับ ซึ่งมีแก่นกับกระพี้นะครับปนกันไป นะครับ ก็ วันนี้มาพูดกัน ถึงไม้สองชนิดนะครับ ไม้สาทรกับ ไม้ มะเกลือนะครับ ไม้สาทรที่ ผ่าทิ้งไว้นานแล้วก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ อันนี้ผ่าทิ้งไว้หลายวันแล้วนะครับ อันนี้อย่างไม้ทีนี้ก็ท่อนเดียวกันนะครับ แต่ว่าทำใหม่นะครับ สีก็จะแตกต่างกันไป นะครับ นี่ก็จะมีสีที่ค่อนจะข้างจะเข้มขึ้นมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเข้มขึ้นมาครับลายก็ถือว่า ลายจัดนะครับ เป็นไม้เก่านะครับ เป็นไม้เก่า ไม้สาทรถ้ามันมีอายุน้อยนะครับ สีก็จะ ออกอม แดงๆส้มๆนะครับ ถ้าแก่จัดแล้วจะออกม่วงนะครับ จะออกม่วง นะครับ ค่อนข้างจะเป็นสีม่วง นะครับ เป็นคล้ายๆสีเปลือกมังคุดนะครับ ถ้าอายุมากๆนะครับ ก็ คงจะมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการ รีวิวงานนะครับ ที่จะส่งให้กับลูกค้ากับ คุยกันเรื่องไม้นะครับเสน่ห์ของลายไม้นะครับ มีความ สวยงามตามธรรมชาตินะครับ มนุษย์เราก็นำมารังสรรค์เป็นชิ้นงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝักมีดด้ามมีดด้ามขวานนะครับ เพราะไม้สาทรนี่มีความเหนียวมาก นะครับ เหมาะสำหรับทำด้ามค้อนด้ามขวานเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ มนตร์ชัยคมในฝักนะครับ หรือ FC ท่านใดนะครับ อยากจะ สอบถามรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องของ งานที่ช่างทำอยู่นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี้ 0902528190 นะครับ ส่วน พี่น้องช่างท่านใดนะครับ ที่อยากจะ ทราบเกี่ยวกับเรื่อง อื่นๆนะครับ อย่างเช่นการทำด้ามการ เจาะ รูเข้ากันมีดนะครับ หรือว่าการทำฝักอะไรต่างๆเคล็ดลับอะไรต่างๆ ที่ ช่างเคยบอกไปแล้วนะครับ ถ้าท่านยังพลาดไม่ได้ชมก็บอกกันมาได้นะครับ บอกกันมาได้ เดี๋ยวช่างจะ สาธิตให้ได้ชมกันใหม่นะครับ เพราะว่าช่างเองก็ทำไป200ตอนนี้200กว่าคลิปแล้วนะครับ200กว่าคลิปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ การทำด้ามมีดฝักมีดนะครับ ก็ พูดกันตรงๆก็คือไม่มีอะไรที่จะบอกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะบอกแนะนำแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าท่านยังสงสัยเรื่องไหน วิธีการแก้ปัญหา ต่างๆนะครับ สอบถามมากันได้นะครับ ช่างก็จะ ตอบ หรือว่ามาทำคลิปให้ชมกันใหม่ นะครับ อย่างฝังลวดทองแดงตรงนี้นะครับ ช่างยังไม่ได้แนะนำไปนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ รอจังหวะอีกนิดนึง นะครับ เกี่ยวกับการฝังลวดนะครับ เราจะ พูดถึงเกี่ยวกับการพันลวดทองแดงก่อนเลย นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมตัวอย่างการ ลวดที่พันแล้วนะครับลวดทองแดงที่พัน นะครับ ก็จะออกในลักษณะนี้ นะครับ แล้วทำอย่างไรถึงจะพันได้แบบนี้ นะครับ แล้วพอได้แบบนี้แล้วทำอย่างไรที่จะเอามาฝัง กับด้าม นะครับ ให้มัน อยู่ในเนื้อไม้นะครับ อยู่ในเนื้อไม้แล้วออกมาเป็นลายแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวช่างจะ แนะนำให้นะครับ อย่างการฝังเหรียญฝังแบบไหนนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับ แนะนำกันไปแล้ว ส่วนที่ท่านไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกนะครับ ยังพลาดตอนไหนก็บอกมานะครับ ช่างก็จะทำให้ได้รับชมกันชัดๆนะครับ ให้เข้าใจกัน ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ